เสียค่าเรียนแพงไหม
ไม่แพงค่ะคุณอา เก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ
<laughs> เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆผมอยากบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้คือคนจริงๆตัวจริงๆคนที่พร้อมจะต่อสู้คนที่อดทนคนที่ทำอย่างนี้ได้หลายๆคนเวลาเจอผมข้างนอกรายการชอบถามผมว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงผมพูดกับคุณตรงนี้เลยในรายการจะได้ต้องไม่มีคนมาถามผมอีกว่าผมทำอย่างคุณได้ไหมผมตอบเลยว่าผมทำไม่ได้ผมตอบเลยผมผมผมอาจจะสบายเกินไปอาจจะไม่มีแรงที่จะสู้ได้เท่าคุณอาจจะไม่มี motivate ได้เท่ากับคุณในชีวิตแต่ผมเชื่อว่าคนที่ยังไม่สบายอ่ะที่ยังไม่สบายอ่ะควรจะที่ต้องสู้นะ
ค่ะ
หรือยังไม่พอใจในตัวเองหรือความเป็นเราหรือในสิ่งที่เราเป็นอยู่ถ้าถ้าอยู่เฉยๆผมว่ามันไม่ได้นะพบกับคุณปัญจรัตน์กนกรักธนพรครับสวัสดีค่ะปันสวัสดีค่ะอาไม่ต้องเรียกครูปันนะลูกนะอาเรียกปันเฉยๆนะ
ค่ะคุณอา
ปันทำไอ้ขายออนไลน์นี่มากี่ปีแล้ว
สามปีกว่าแล้วค่ะ
แค่สามปีเธอได้รางวัลตรงนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
และในประวัติเธอบอกว่าจากเธอไม่มีอะไรเลยปัจจุบันเธอมีเงินเป็นร้อยล้านจริงหรือไม่
ใช่ค่ะ
จริงหรือไม่จริงปัน
จริงค่ะอาจารย์ ปัจจุบันอายุ สี่สิบสี่ ค่ะคุณอา ปันจบปวสค่ะ คือแม่ไม่มีเงินส่งให้ปันเรียน
แม่ทำงานอะไรครับ
แม่เป็นคนใช้ค่ะ
คุณพูดคำนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ
เป็นคนใช้ไหมครับเป็นคนรับใช้ตามบ้านอย่างนี้ครับก็ไม่ได้อยู่กับเราดิ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เพราะอาชีพนี้มันอย่างหนึ่งคือไปทำงานบ้านเขาเอาลูกไปอยู่ด้วยไม่ได้แน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่แม่ต้องไปอยู่
ใช่ค่ะ
เป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นแม่เลยฝากยายไว้
ใช่ค่ะ คือแม่อะค่ะ เขาต้องไปทำงานเป็นคนใช้ ซึ่งแม่เนี่ยจะได้เงินเดือนแค่ สองพัน
อืม
แล้วก็ส่งมาให้ปันกับยาย หนึ่งพัน
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในแต่ละเดือนนะคะจะไม่มีเงิน บางวันเราก็จะไม่ได้กิน กินข้าวก็บางวันก็กินข้าวกับสับปะรด กินข้าวกับแตงโมค่ะ
ชีวิตปกติเลย
<chuckles> ปกติค่ะ
ปกติเลยจำได้ว่าเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่ ใช่
แล้วก็อยู่อย่างนี้กับยายมาเรื่อยๆจนถึงอายุเท่าไหร่
ใช่ค่ะ จนถึงอายุตอนนั้น สิบ กว่าค่ะสิบประมาณ
สิบกว่า
สิบเจ็ดสิบแปดค่ะ
สิบเจ็ดสิบแปดโตเป็นสาวแล้วดิ
ค่ะเป็นสาวแล้วค่ะ
โตเป็นสาวแล้วเรียบร้อยชีวิตเริ่มเปลี่ยนครั้งแรกตรงนี้ท่านผู้ชมฟังดีๆนะฮะก็อยู่อย่างนั้นมาแล้วเวลาถามว่าคนจนรู้ไหมว่าจนรู้ว่าแต่ก็ไม่ได้เป็นไรนะก็จนก็จนเหมือนเป็นไรก็อยู่มาถูกไหม
ค่ะ
แต่ตอนนั้นแค่เรียนจบปวสเท่านั้นนะท่านผู้ชมพอจบปวสมันต้องทำงานเนี่ยมาดูชีวิตการทำงาน
มีงานงานหนึ่งที่มันเห็นก็คือเป็นเซลล์ขายบัตรเครดิต
อ่า
ซึ่งเขาไม่จำกัดวุฒิ
อ่า
ปันก็เลยไปสมัครเป็นเซลล์ขายบัตรเครดิตค่ะ
อ่า เขาทำยังไงกันบ้างเซลล์ขายบัตรเครดิตไปที่ไหนยังไง
ก็ ใช่ค่ะ ก็ตอนแรกที่ปันเริ่มเข้าไปอะค่ะ จะเริ่มเป็น telesales ก่อนคุณอา
อืม
ก็จะนั่งแล้วก็โทร
โทรหาชาวบ้าน
ใช่ค่ะ
ที่เวลาเราได้ยินทางโทรศัพท์ท่านผู้ชมสวัสดีค่ะดิฉันขออนุญาตเสนอนี้อันนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออนี่ละและที่เราบอกเขาไปทันทีเลยว่าเออผมไม่ว่างนะครับผมประชุมอยู่ผมนั่นแล้วก็วางสายทิ้งเลย
ใช่ค่ะใช่ <chuckles>
โอ้โหชีวิตคืออย่างนั้น
ใช่
ทำอยู่อย่างนี้กี่ปี
โอ้ สิบ ปีได้อะคุณอา
ท่านผู้ชมครับ
ใช่
สิบปีนะครับ
วันนั้นปันก็เริ่มดูอะค่ะว่าเฮ้ยคนที่เขารวยๆอะเขาทำอาชีพอะไรกันคุณอา
เออดีดีคำนี้ดีคนที่เขารวยๆเขาทำอะไรกันแล้วไปพบว่า
ใช่ ส่วนใหญ่เลยคนที่รวยเขาเป็นเจ้าของธุรกิจอะค่ะคุณอา
เออเออ
ปันก็เลยไปเริ่มศึกษาว่าเฮ้ยแล้วถ้าปันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจอะปันต้องมีอะไรบ้าง
ท่านโทษนะครับขอแทรกตรงนี้เลยมันไม่ฝันมากไปหน่อยเหรอครับ มันมันคนทั้งคนที่ไม่มีอะไรเลยสักอย่างจบแค่ปวสแล้วอยู่ดีๆฝันอยากเป็นเจ้าของธุรกิจมันไม่มากไปเหรอครับ
<chuckles> ค่ะ ตอนนั้นเนี่ยปันก็รู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยวันเนี้ยการที่เราเลือกเกิดไม่ได้ แต่เราเลือกที่จะเป็นได้
อืมอืมอืม
วันนั้นปันก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้ปันต้องกล้าที่จะลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงความคิดบางอย่าง เพราะปันเชื่อว่าถ้าคนหนึ่งคนทำได้อะค่ะเราก็เป็นคนเหมือนเขาเหมือนกัน
อืม เออ
เราก็ต้องทำได้อะไรเงี้ย
เพราะฉะนั้นอย่างแรกสุดเลยคือแนวคิดต่างหาก
ค่ะ
ที่ต้องเปลี่ยน
ใช่ค่ะ
ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นแค่นี้และอย่างนี้
ค่ะ
ฉันต้องสู้และต้องลุกเป็น
ค่ะ
เอออันนี้สำคัญนะถ้าแนวคิดอันนี้ไม่มีก็ไปไปเรื่อยๆตลอดกาล
ค่ะ
พอมีแนวคิดอันนี้ไปดูอะไรและยังไงถึงได้ชีวิตเปลี่ยนได้
ก็ตอนนั้นก็เริ่มไปศึกษาอะค่ะคุณอาว่าเอ้ยแล้วถ้าหลักเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราต้องมีอะไรอะไรเงี้ยตอนนั้นก็ไปดูว่าต้องมีทุนต้องมีประสบการณ์ต้องมีความรู้ซึ่งทุนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงคุณอาปกติขายบัตรเครดิตก็เดือนชนเดือนอยู่แล้วมันไม่มีเงินเก็บอยู่แล้วอะค่ะ
อืม อืม อืม
นะคะพอมาดูในเรื่องของประสบการณ์มันก็ขายบัตรเครดิตมาทั้งชีวิตอะค่ะไม่เคยเป็นเจ้าของธุรกิจก็ไม่มีประสบการณ์เลยแล้วก็ความรู้อะค่ะซึ่งเวลาถ้าเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจสักอย่างหนึ่งมันไม่มีใครมาสอนกันอยู่แล้วอะอาเพราะว่ามันเป็นสูตรอะ
อืมอืม อืมแล้วทำยังไงอ่ะ
ก็ตอนนั้นก็เริ่ม
อืม
เริ่มดูรู้แล้วเริ่มมองหาแล้วว่าเฮ้ยวันนี้แล้วเราจะทำถ้าเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ยเราสามารถที่จะทำอะไรได้บ้างซึ่งตอนนั้นนั่งเล่น Facebook อยู่ค่ะคุณอาก็นั่งเล่น Facebook แล้วมันมี ad โฆษณาเด้งมา อ่าสอนขายของออนไลน์
อืม
สอนฟรี
อืม
ก็เลยคลิกเข้าไปเพราะคำว่าสอนฟรีนี่แหละค่ะคุณอา
เออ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 
ก็เลยเข้าไปเรียนนะคะก็ได้เรียนที่โรงเรียนนะคะแล้วก็โชคดีได้เจออาจารย์
อืม ชีวิตเปลี่ยนอีกแล้วครับเปลี่ยนครั้งนี้ฮะคลิกไปเจอว่าสอนฟรีก็เลยเข้าไปเรียนพอเรียนได้วิชามาท่านผู้ชมวิชาที่ได้มา มันจะอยู่กับตัวแน่นอน มันจะอยู่ไปอย่างนั้นอะถ้าไม่ใช้ต้องใช้ครับ ทำอะไรขายอะไร
ก็ตอนที่เข้าไปเรียนนะคะตอนนั้นเนี่ยปันก็ทำงานประจำเราเองเนี่ยก็ไม่ได้มีสินค้าที่ขายแต่ที่เราเวลาไปเรียนเนี่ยค่ะที่แบรนด์
อืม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 
The iCon นะคะเขาก็จะเป็นโรงเรียนสอนธุรกิจนะคะออนไลน์ครบวงจร
อืม
เขาก็จะมีในเรื่องของการให้ความรู้สอนความเข้าใจนะคะจากนั้นเสร็จเขาก็จะมีในเรื่องของสินค้า
อืม ให้ขายด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ข้อดีคือเรียนเป็นขายเป็นแล้วได้ขายด้วยอันนี้ดี
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วเราอยากขายอะไรเราชอบตรงไหนเราถนัดแบบไหนหมายถึงแบบไหนด้วยนะแล้วก็เชียร์ตรงนั้นได้เยอะ
ใช่ค่ะ
แต่อันไหนที่เราไม่รู้เรื่องไม่ถนัดก็อย่าไปยุ่งกับมัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ของปันเนี่ยเขาก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยสอนตั้งแต่วิธีคิด
ถูกไม่ถูก อืม
สอนวิธีทำและอาจารย์จะสอนเสมออะค่ะว่าวันนี้ถ้าอยากจะประสบความสำเร็จ พี่ต้องมีความรู้นะ เพราะถ้าพี่มีความรู้ความเข้าใจที่มันน้อยเกินไป พี่ไม่สามารถที่จะไปแข่งขันกับคู่แข่งได้
เออ
อาจารย์จะสอนเสมอค่ะค่ะ
ถ้าคุณสนใจจะเรียนคุณก็จะได้เรียนอยู่เรื่อยๆ
ใช่ค่ะ
จนขนาดในที่สุดในที่สุดคุณกลายเป็นครูปัน
ใช่
เป็นคนมาสอนเอง
ใช่ค่ะ
ตอนนี้แต่นี่ถ้าเกิดคนอยากจะเรียนเนี่ยคุณต้องทำยังไง
ค่ะ สามารถติดต่อมาได้นะคะที่ ไลน์ แอดนะคะ ที โอ นะคะ เก้าเจ็ด ค่ะ
อ๋อแค่นั้นเอง
ใช่ค่ะ
และ ที โอ เก้าเจ็ดเท่านั้นเองไปเรียนได้เลย
ค่ะ ค่ะ
โอเคเสียค่าเรียนแพงไหม
ไม่แพงค่ะคุณอา เก้าสิบเจ็ด บาทค่ะ
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆแล้วก็สอนเขาอย่างที่ครูสอนเธอมาให้เขาไปหมดเลยท่านผู้ชมเมื่อกี้ท่านได้ยินใช่ไหมตอนแรกว่าจากเริ่มชีวิตแรกที่เริ่มเรียนมาแล้วก็ขายของชิ้นแรกได้จนมาถึงเวลานี้ตอนนี้สามปีนะสามปีนะครับท่านผู้ชมที่ทำงานอยู่ในตรงนี้ตอนนี้มีบ้านกี่หลัง
ค่ะ ตอนนี้มีบ้านสี่หลังค่ะ
ตอนนี้มีบ้านสี่หลังนะครับมีบ้านสี่หลังส่งลูกเรียนที่ไหน
ปันส่งลูกเรียนจบ high school ที่อเมริกาค่ะ
ที่อเมริกา เหลือเชื่อไหม
<chuckles>
เหลือเชื่อ
เหมือนฝันไปเลยค่ะคุณอา
เหมือนฟันเพราะฉะนั้นจริงๆนะมันมีคำหนึ่งที่คุณพูดว่าในชีวิตคนเราต้องขยันอดอึดไม่ท้อนี่ได้จากชีวิตตัวเองป่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะคุณอา
ใช่เขาพูดถึงตัวเขาเองดีมากเขาพูดถึงตัวเขาเขาไม่ใช่คนฉลาดไม่ใช่คนหลักแหลมไม่ใช่อะไรมาจากไหนเลยเขาเป็นคนแค่ที่มีไอ้ที่พูดนี้เท่านั้นเองไอ้สี่ข้อนี้ขยัน หนูอดเป็นและหนูอึดและหนูไม่ท้อ
ใช่ค่ะคุณอา คนเราอะค่ะ เปลี่ยนแปลงอดีตไม่ได้คุณอา
อืมอืม
แต่เราเลือกที่จะทำปัจจุบันได้
อืม
และถ้าเราเลือกที่จะทำปัจจุบัน เราจะสร้างอนาคตได้ค่ะ
เธอก็พยายามทุกทางแล้วล่ะชีวิตคือการต่อสู้แท้ๆจริงเลย
ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้าอยากจะบอกอะไรคนดูอยากจะบอกว่า
ปันเชื่อว่าตอนนี้นะคะ ในยุคสถานการณ์โควิดที่ทุกๆคนได้เจอนะคะ ปันเชื่อว่าไม่มีใครนะคะที่ไม่เจอปัญหา แต่วันนี้ปันอยากจะบอกว่าไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งหรือฉลาดที่สุดค่ะ ที่จะอยู่รอด แต่คนที่รู้จักปรับตัวให้เข้ากับการเปลี่ยนแปลงได้ดีที่สุดค่ะ ถึงจะรอดค่ะ
สำคัญมากฮะคนส่วนใหญ่มันเลิกไปต่อแล้วมันยอมรับมันมันดีนะเป็นการยอมรับนี่ดีแต่การยอมรับแบบพ่ายแพ้ไม่เคยดีเลยนะยอมรับว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้แล้วไปต่อต่างหากถึงจะถูก
ใช่ค่ะ
แต่ถ้ายอมรับแล้วอยู่นิ่งอยู่เฉยๆไม่ถูกแน่นอน
ใช่ค่ะ
และชีวิตเธอที่มาได้ทุกวันนี้ก็เพราะเธอไปต่อ ปัญจรัตน์กนกรักธนพรครับ
ขอบคุณค่ะ
และภาพภาพนี้คือภาพที่รายการ Today Show ขอมอบให้กับคุณปัญจรัตน์กนกรักธนพรหรืออาจารย์ปันนะครับผมอยากบอกท่านผู้ชมอย่างหนึ่งเลยนะครับว่าสิ่งที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ตรงนี้ผู้หญิงที่นั่งอยู่ตรงนี้คือคนจริงๆตัวจริงๆคนที่พร้อมจะต่อสู้คนที่อดทนคนที่ทำอย่างนี้ได้หลายๆคนเวลาเจอผมข้างนอกรายการชอบถามผมว่าคนนั้นเป็นยังไงคนนี้เป็นยังไงผมพูดกับคุณตรงนี้เลยในรายการจะได้ต้องไม่มีคนมาถามผมอีกว่าผมทำอย่างคุณได้ไหมผมตอบเลยว่าผมทำไม่ได้ ผมตอบเลยผมผมผมอาจจะสบายเกินไป อาจจะไม่มีแรงที่จะสู้ได้เท่าคุณ อาจจะไม่มี motivate ได้เท่ากับคุณในชีวิต แต่ผมเชื่อว่าคนที่ยังไม่สบายอ่ะ ที่ยังไม่สบายอ่ะ ควรจะที่ต้องสู้นะ
ค่ะ
หรือยังไม่พอใจในตัวเองหรือความเป็นเราหรือในสิ่งที่เราเป็นอยู่ ถ้าถ้าอยู่เฉยๆ ผมว่ามันไม่ได้นะ
ใช่ค่ะ
ผมขอบคุณจริง ๆ ที่วันนี้มาบอกกัน
วันนี้ปันก็มีของมาฝากอาต๋อยค่ะ ที่ปันขายอยู่อะค่ะคุณอา อันนี้เป็นวิตามินซีจากธรรมชาติอะค่ะอันเนี้ยค่ะ
ครับ
ยอดขายก็เดือนหนึ่งที่ปันขายก็เดือนหนึ่ง เดือนที่แล้วเนี่ยล้านกระปุก
ล้านกระปุก
ใช่ค่ะ
ถ้าโทษนะกันโทรถามนอกเรื่องเลยฮะ กระปุกละเท่าไหร่ฮะ
กระปุกละสองร้อยเก้าสิบเก้าค่ะ
อู้หู สองร้อยเก้าสิบเก้าและเดือนที่แล้วล้านกระปุก
ค่ะ ใช่ค่ะ
สองร้อยเก้าสิบเก้าล้าน
ใช่ค่ะ
เออผมขอถอนคำพูดเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับ ผมจะเป็นคนอย่างนั้นแล้วครับ ผมจะต้องทำให้ได้แล้วครับ โอ้โหสุดยอดครับ
ไม่ว่าคุณอายุเท่าไหร่นะคะ คุณก็สามารถที่จะมาเริ่มต้นได้ ซึ่งคอร์สปันเนี่ยก็จะปูพื้นฐานให้เลยอะค่ะ
แต่ดูจากความสำเร็จของคุณแล้วน่าเข้าไปเรียนจริงๆครับ น่าเข้าไปเรียนจริงท่านผู้ชมฮะอย่าหยุดนิ่ง
<chuckles>
อย่าเด็ดขาดฮะ ท่านสบายจริงๆแล้วท่านไม่ต้องการอะไรแล้วท่านจะหยุดไม่มีใครว่าแต่ถ้าท่านยังไม่ใช่จริงๆลองมองโลกในอนาคตสิมันเป็นยังไง เธอมาพูดกับผมคำหนึ่งว่าอาขานี่นอกรอบนะฮะเธอพูดกับผมอาขาหนูตั้งแต่หนูโตมาจนถึงเดี๋ยวนี้หนูยังไม่เคยคิดเลยว่า โลกมันจะเป็นอย่างนี้ มันจะเปลี่ยนขนาดนี้แล้วมันจะมีมันจะมีเชลฟ์อะเชลฟ์ที่ขายของอะที่ที่ไม่ต้องเปิดร้าน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ต้องทำอะไร
ใช่ค่ะ
แล้วอยู่แต่ในเนี้ย มันมีจริงๆฮะลองดูกับชีวิตของท่าน ขอบคุณมากๆลองดูฮะอย่าอยู่เฉยๆขอบคุณอีกครั้งปันขอบคุณมากครับครับผม
ขอบคุณค่ะ